สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สนะคะ เป็น cng 3 ถังข้างล่าง คุ้มค่าประหยัดมากๆเลยค่ะ Toyota Hilux Revo ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน cng ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีตู้ด้านหลังด้วยนะ เป็นตู้เหล็กอย่างดีทนทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะกระบะขนของนะคะ เป็นตู้เหล็กด้านหลังนะคะ ตู้เหล็กก็แพงแล้วนะคะ ทนทานสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 นะคะ เกียร์ธรรมดา cng นะคะ 3 ถังนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ไม่ใช่ตู้แช่นะคะ เป็นตู้แห้งธรรมดานะคะ ตู้อย่างดีเลยนะคะ ตู้เหล็กอย่างดีทนทานสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ติดแก๊สด้านล่างค่ะ 3 ถังนะคะ ประหยัดสุดๆเลยคันนี้ น่าใช้ค่ะ สภาพดีเสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีสุดๆเลยค่ะ เครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.7 เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี s ไนำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้กระบะขนของฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ปี 2018 ด้วยนะคะ Hilux Revo ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ